อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุกโขโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปัชโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อนีโคโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนีคาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสันติกัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวิสสันติ จักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป จักต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป